แต่เลียต้นพี่น้องต้นไม้ต้นนี้ ฮอดยามหนาวก็หนาวฮอดยามใบไม้เหลืองก็เหลืองเป็นตาเลียต้น <laughs> ทนแดดทนฝนทนซุแนวก็แม่นต้นไม้นี่แหละเด้อพี่น้อง ทนทุกอย่างก็คือต้นไม้นี่แหละ ทนแดดทนฝนทนอะไร ทนทนทน ทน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  พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็นบ่ เมื่อคืนตกน้อยเดียวเมื่อคืนนี่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตกน้อยเดียวจ้า ตกทั่วทั้ง จังหวัดทูนเลยค่ะ ตกฮอดในเมืองพี่น้องเมื่อคืนตกน้อยๆปอกแป๊กปอกแป๊ก ก่อนสาวกาฬสินธุ์สิเข้านอนน่ะหล่นปอกแป๊กปอกแป๊กหน่อยๆบัดนี้ สาวกาฬสินธุ์ก็ เลยคิดว่าเออมื้ออื่นเช้าคือสิหลายอยู่ดอกว่าซั่นมื้อเช้ามาก็บ่หลายบัดมาช่วงบ่ายนี่เบิ่งเอาแหน่มื้อเจ้า แต่เหลือต้นต้นไม้ต้นนี้พี่น้องหว่าง สองสามอาทิตย์ก่อนใบเพิ่นยังเหลืองอยู่บัดนี้ ใบเพิ่นเริ่มหล่นลงมาบ่ทันได้เบิดอยู่ ทางเทิงหล่นเบิดแล้วทางล่างก็ใกล้สิเบิดหิมะก็มาเกาะเต็มเลยบัดนี้ กินกาแฟซั่นตั่วพี่น้องร้อนๆสิมีหยังก็มีแต่กาแฟเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง ร้อนๆก็มีแต่กาแฟนั่นแหละมีผู้เข้ามาบ่จ้า มาแม่ที่รักจ๋ามาเด้อมาเด้อ มาให้กำลังใจหน่อยเร็ว ขอสมุนพัน จากกันแต่บันฟ้ามน ไปย่างในเมืองพี่น้อง อากาศเย็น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  ใส่ละพี่น้องมาแม่มาแม่ หมู่เจ้า ข่อยลงรถเมล์มาข่อยก็มาไล่เลย เอาภาพสดๆให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน ภาพสดๆเนาะ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจด้วยพี่น้อง ข่อยหนาวข่อยหนาวมาไล่หิมะให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกำลังตกปุยปุยเลยเห็นบ่เห็นตอนมันหล่นบ่หมู่เจ้าเห็นอยู่เนาะ เป็นวิบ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 อยู่ กางร่มพี่น้อง กางร่มหิมะตกกัน ซุมมัน เขาเจ้าไปข้างนอกเขาเจ้าพากันกางร่ม กางร่มกันหิมะตกสาวกาฬสินธุ์ไปข้างนอกไปเฮ็ดงานพี่น้อง ไปเฮ็ดงานบัดนี้อั่น ตอนไปก็มืดครึ้มอยู่บ่ทันได้มีหยังดอกบ่ทันได้มีหิมะหิมะดอก ถนนอันถนนแม่นถนนหนทางนี่ก็ยังบ่ทันมีหิมะ สนามหญ้าก็ยังเขียวอยู่บัดนี้ พอตกบ่ายมาเบิ่งเอาเนี่ยหมู่เจ้า พี่น้องกดนิ้วโป้งให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่กดไลค์นำแหน่จ้ะ ที่รักจ๋ากดไลค์ให้สาวกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ว่างมื้อนี้พี่น้องว่างเขาเจ้าก็เว้าเรื่องเพิ่นก็เอิ้นไปเฮ็ดงานดอกแต่ว่าข้อยหนาวข้อยเลยปฏิเสธเพิ่นไป บ่ไหว มันเย็น ได้สิขี่รถได้สิอั่นขึ้นรถเมล์ส่วนเราสิไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยสภาพอากาศจั่งซี้ ก็อยากได้อยู่ดอกเงินแต่ว่าคันเราเป็นหวัดเป็นไข้ขึ้นมาแฮ่งเพิ่มเติมอีกเสียหลายกว่ารายได้อีกก็เลยบอกบ่ไป แต่ปานนั้นก็ยังตากอันนี้เข้ามาเดะพี่น้องตากฝนเขา ตากหิมะเข้าบ้าน ตากหิมะเข้าบ้าน ขอบคุณทั้งสิบสองล้านดวงใจทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะ เต็งแต่แดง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 ฟังเสียงพิณกับอัน <laughs> กับส้มหิมะขาวๆเข้ากันบ่พี่น้องเสียเสียงพิณกับหิมะนี่สิเข้ากันบ่น้อ พี่น้องจ๊ะ เสียงพิณกับหิมะนี่จะเข้ากันบ่ถ้าเข้ากันก็ ยกนิ้วโป้งให้แหน่ กดไลค์ให้แหน่พี่น้องจ๊ะ เก้าล้านดวงใจ สิล่ะพี่น้องบ่มีหม้องไปหม้องมาก็อยู่จั่งซี้ล่ะอองล่องอองล่องอองหลองอองล่องอองล่องอองหลองนั่นน่ะ <laughs> มุนอุ้ยปุ้ย <laughs> เจ้าหัวเราะข้อยเฮ็ดหยังข้อยรู้จักอยู่เดะว่าเจ้าแม่นไผนี่ เจ้ามาหัวเราะข้อยเด้อเจ้าเห็นบ่เจ้าว่าข้อยเป็นจั่งใดคุณพิสัยสวัสดีหนาวคักหนาวตั่วเนาะเบิ่งเอาเจ้าเบิ่งอันเทิงเบิ่งรถเอาสิให้เบิ่งรถเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น เอาน้ำแดงมาเอาน้ำแดงกับนมข้นหวานมาเหมาะเจาะเลยลงมาใหม่ๆนี่ สะอาดบริสุทธิ์นะ พุ่นน่ะโดยโดยโดย <laughs> เป็นแต่อยากว่าแต่ <laughs> ว่าโดยโดยซั่นบ่หือทางสั้นซั่นบ่ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ ห่อมาฝากแม่ครับว่าซั่นโว้ย เอาบ่เอาบ่ มาพี่ดีกว่าให้ให้เจ้ามาหาสาวกาฬสินธุ์ดีกว่าซื้อน้ำแดงแล้วก็เอานมข้นหวานมานำเอาถ้วยอั่นมาใส่น้ำแข็งบ่ต้องไปใส่ยากเพิ่นบดมาให้เรียบร้อยละเอียด เอาน้ำแดงมาแล้วก็นมข้นหวานมาแล้วก็เอาลูกชิดมานำเด้อลูกจากน่ะเอาลูกชิดมานำ เอามาใส่ถ้วย เฮ็ดพูนถ้วยพลูแล้วก็เอานมข้นหวานโรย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 ใส่ลูกชิดโอ้ยเอาน้ำแดงใส่เจ้าเอ้ยสุดยอด ตกของปีแรกติครับ แม่นจ้ะปีแรก ประเทศหยังครับ ประเทศอันสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ หัวกะมาอันมื้อวานมื้อก่อนเบิ่งข่าวทางแคนาดา เขาเจ้าอันได้กวาดตึมตึมบัดมื้อนี้มาเบิ่งบ้านเจ้าของว้ายสนอกก็เลิกแต่อยากหัว ตกมาเที่ยแรก พี่ไลสวัสดีครับบาสันขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องสุผู้สุคนผู้ใดแน่สาวกาฬสินธุ์จื้อใดบ่จื้อใดกะ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องฮักคือเก่ารักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> อีหยังนี่พบวรพลไทยใหญ่พสดป้าไป ผู้ใดแม่นเขียนวางใดเนาะข่อยอ่านบ่ออก แล้วทำหยัง แล้วทำยังไงคะ ตอนนี้แบบนี้ก็อยู่ในนี่แหล้วก็อยู่ในห้องครัวนี่ก็ถ่ายวิดีโอตัวสิเฮ็ดหยังค่อยไปข้างนอกหัวก็มา ไปไปข้างนอกอันไปเฮ็ดงานเลิกงานแล้วก็นั่งกินกาแฟไปชาร์จแบตอยู่อั่นร้านขายกาแฟเขาเจ้ามีแนวชาร์จ มีแนวชาร์จน่ะนะบัดนี้ สักพักหนึ่งข้อยก็มันก็หล่นครบๆก็บ่คิดว่ามันสิตกแรงคักปานนี้ จนข้อยเปียกแหม หมวกก็บ่ได้เอาไปเปียกเบิด ถุงมือก็เปียกใครอยู่รองเท้าใส่รองเท้าอันนี้ไปอยู่ ไปเล่นปั้นตุ๊กตา แม่นนี่เด็กน้อยกำลังเล่นนี่อันนั่นเขากำลังเอารถมาเล่น เด็กน้อยอยู่อันบ้านตรงข้ามนะ ประมาณหกเจ็ดปีละมั้งอายุเด็กน้อยอันลูกแฝดแฝดแฝดลูกคนใหญ่ก็สิประมาณสิบได้ละมั้งอีอีนางใหญ่อีบัดนี้รอบสองเพิ่นได้สองคนเพื่อนบ้านได้แม่หญิงกับผู้ชายนะเขาเจ้ากำลังอัน เอาสไลเดอร์ของเด็กน้อยมาเล่นอยู่น่ะอยู่หน้าบ้านเพิ่นน่ะเดี๋ยวสิไปนั่นให้เบิ่งเนี่ยนั่นอยู่หน้าบ้านเพิ่นน่ะแดงๆเห็นบ่เด็กน้อยอยู่บ้านตรงข้ามเขากำลังลงมาเล่น มาเล่นสไลเดอร์บ่ต้องไปเล่นไกลเล่นอยู่บ้านก็ได้นั่นกำลังย่างอมอยอมอยอยู่เด็กน้อยแปดเก้าขวบสองคนบ่ติดลบบ่คันได้ลบ แต่ว่าก็สิประมาณสะสามองศาสี่องศา แต่ว่าบ่แน่อาจจะลบก็ได้อาจสิลบบ่หลาย สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ได้เบิ่งก็สิลบอยู่ดอกบ่บ่ลบสามก็ลบสี่นี่อะประมาณนี้แหละผู้ใดเขียนอีหยังมาคอมเมนต์ก็ถูกลบ สาวกาฬสินธุ์บ่ได้ลบเด้เป็นหยังคือลบ ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง <laughs> บ่มีแนวมาอ้างก็เอาหิมะนี่ล่ะมาอ้างกัน <laughs> เป็นแต่อยากหัวเนาะไลฟ์สดบ่มีแนวมาอ้างก็เอาหิมะตัวมาอ้างแม่นบ่มีหิมะก็เอาหิมะมาอ้าง มามาจากจังหวัดใดครับ อันมาจากกาฬสินธุ์จ้ะคนกาฬสินธุ์สาวกาฬสินธุ์ผิดหวังแล้วนั่นล่ะ บ้านเดียวกันกับ ติดลบเด้อถึงหิมะตกว่าซั่นสิแม่นอยู่ข่อยบ่ได้อันนั่นข่อยบ่ได้เบิ่งอันนี้ข่อยบ่ได้เบิ่งอันเครื่องวัดแหมข่อยก็เลยบอกบ่ถูกก็สิลบอยู่ดอกมุนอุ้ยปุ้ย ลบบ่ลบก็อัน หูเย็นละวะ <laughs> หูเย็น หูเย็นนั่นนิ้วมือเย็นนั่นแล้วเนาะน้ำมูกไหลซิดๆแล้ว ลบบ่ลบก็ได้ <laughs> เอ้ยแต่อยากหัวเนาะอืมหายไปไสมาก็อยู่รอนี่ล่ะก็ม่อๆแม่ๆอยู่รอนี่ล่ะสิหายไปไสก็อยู่อ้อมแอมอยู่รอนี่ล่ะคิดฮอดข่อยอยู่บ่ <laughs> สะ <laughs> เจ้าก็ได้จะแม่นแต่อยากหัวเนาะจ้าบอกไว้ในคิดฮอดคือกันนั่นล่ะ <laughs> คิดฮอดอยู่คิดฮอดอยู่ <laughs> คิดฮอดทุกคนล่ะ <laughs> ก็บอกเลยอย่ามาหัวขาหวาใส่กันเด้อบ่แม่นเพิ่นนั่นผมก็อยู่กาฬสินธุ์คิดอยู่จ้าว่าซั่นโอเค อันอยู่กาฬสินธุ์บ่ข่อยอยู่กาฬสินธุ์ข่อยอยู่อำเภอคลองไส้เด้ออันอันคุณนั่นคุณนายคุณนายวิดีโอ อยู่อำเภอคลองไส้จ้ะอยู่อยู่อำเภอคลองไส้เมืองคลองไส้จังหวัดกาฬสินธุ์ตีดังมุยมุยนั่นล่ะของเพิ่นก็ได้ อันนิทานเรื่องอัน นิทานนั่นเรื่องอันผาแดงนางไอตัวพ่อข่อยเราเคยเว้าให้ฟัง อันว่าอันผาแดงกับนางไอเพิ่นหนีอันเพิ่นหนีท้าวพังคีอันเมืองหนองหานนั่นน่ะเพิ่นมีการจุดบั้งไฟแม่นบ่เขาเจ้าแข่งบั้งไฟบัดนี้ผาแดงมันก็ไปแข่งบั้งไฟบัดนี้นางไอเพิ่นก็อยู่เมืองหนองหานบัดนี้อันกระหอกดอนนั่นเพิ่นเป็นนาคพังคีนะเพิ่นเพิ่นปลอมขึ้นมาเป็นกระหอกดอนน่ะนะเพิ่นเลยมาเห็นนางไอเพิ่นเลยมักหลายมักนางไอหลายปลอมเป็นกระหอกดอนแอบมาเบิ่งบัดนี้นางไอเพิ่นก็เล่นมักกันกับผาแดงบัดนี้ผาแดงไปจุดบั้งไฟพ่อเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะเพิ่นก็มักกันกับผาแดงบัดนี้บัดนี้กระหอกดอนนั่นก็เลยเสียใจบัดนี้คนนั่นทางเมืองหนองหานนั่นล่ะเขาเจ้าพากันเอาอันเห็นกระหอกดอนล่ะเขาเจ้าจับไปฆ่ากินไหมฆ่ากินกระกระหอกดอนเอาไปแจกกันกินเพิ่นว่าบัดนี้อันเพิ่นผู้ใดกินผู้ผู้ใดกินกระหอกดอนเพิ่นก็เลยอันนั่นไว้เพิ่นเลยสาปแช่งไว้ว่าผู้ใดกินกระหอกดอนให้เมืองล่มจมจมลงใต้พญาดินแผ่นดินอีหยังสินะจังว่าเมืองหนองหานล่มนั่นล่ะจังว่าเหลืออยู่โน่นหนึ่งที่ว่าโน่นนั่นอยู่แถวหนองหานอยู่แถวใกล้เมืองอุดรนี่มันบ่ล่มนั่นเขาเจ้าว่าอันเป็นโน่นแม่ไม้แม่ไม้เขาเจ้าบ่มีมีดเขาเจ้าเลยบ่ได้กินกระหอกดอนน้ำหมู่เขาเจ้าบ่มีมีดสิไปปาดซีนกระหอกดอนพอแล้วเราให้ฟังได้นี่เด้อฟังฟังพอแล้วเราให้มาก็เลยเหลืออยู่โน่นหนึ่งที่ว่าบ่ล่มนั่นล่ะที่เขาว่าอันที่เขาได้ร้องเพลงหนองหานล่มจมลงแต่บางกอนนั่นนะก็นี่ล่ะมาจากกระหอกดอนนี่ล่ะบัดนี้อันเพิ่นก็เลยสูญบัดนี้พ่อของอันกระหอกดอนพญานาคพังคีนั่นเพิ่นก็เลยสูญผาแดงกับนางไอกันหนีว่าซั่นว่าขี่ม้าขี่ม้าหนีเพิ่นก็ดันด้นอันน้ำคลองน้ำซี่นี่ก็แม่นพญานาคเพิ่นสร้างเด้เพิ่นดันด้นเพิ่นเพิ่นนำล่าผาแดงกับนางไอ เพิ่นนั่งนำล่าผาแดงกับนางไอเพิ่นก็ดุดดันไล่มาก็ได้เป็นน้ำคลองน้ำซี่น้ำซุมื้อนี่ล่ะว่าซั่นพ่อเพิ่นว่าบัดนี้พอมาฮอดอันคลองไส้อันมันสิเป็นบึงหม้องหั้นเขาเจ้าสิเอิ้นบึงขะยองฟังเด้อเล่านิทานให้ฟัง หม้องบึงอยู่อันอำเภอคลองไส้น่ะมันเป็นบึงขะยอง บึงบักใหญ่ คนก็ไปหาปลาหาหยังอยู่นะแถวนั้นล่ะบึงขะยอง บัดนี้อัน ก็สิเอิ้นบึงขะยองแม่นหยังบ่ม้ามาฮอดหันมันเป็นขะยองของแข็งม้าของผาแดงกับนางไอเพิ่นพากันขี่หนีอัน หนีอันพญานาคมานั่นเพิ่นนำล่าพญานาคเพิ่นนำล่า ม้าก็มาเต้นสยองของแข็งอยู่บึงขะยองนั่นล่ะว่าซั่นพ่อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอิ้นบึงขะยองบัดนี้อันผาแดงกับนางไอเพิ่นก็เอาของมานำเนาะ บัดนี้ของเพิ่นมันมาหลุดเหียอยู่อำเภอคลองไส้เพิ่นว่า ของของผาแดงนางไอน่ะ มาหลุดเหียอยู่อำเภอคลองไส้ เขาเจ้าก็เลยได้ตั้งชื่อว่าอันอำเภอคลองไส้ <laughs> นิทานเด้นี่ แต่ว่าก็บ่แน่ใจเพราะว่าพอแล้วเรามาแบบนั้นว่าแม่นความจริงหรือบ่แม่นก็บ่รู้เพราะว่า เพิ่นก็ว่าเมืองหนองหานล่มน่ะก็ญ้อนเพิ่นกินหะอันเพิ่นกินเนื้ออัน เนื้อกระหอกดอนพังขี้กระหอกดอนเพิ่นปลอมเป็นกระหอกดอนคนเอาไปขาย ผมอยู่ตำบลโนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์อ๋ออยู่ยางตลาด หม้องนั่นตัวนั่นหม้องนั้นแต่สมัยไปกรุงเทพ ไปขี่รถอยู่หั่นละ เพราะว่ารถอันสายลงกรุงเทพก็เจ้าผ่านหั่นเบิด สายอัน สายสกลสายกาฬสินธุ์สายมุกดาหาร <laughs> เวลาสิลงกรุงเทพก็สิไปลัดขี่รถอยู่หั่นละ ถูกต้องเลย ไปเปิดไลฟ์ก่อนนะครับง่วงแล้ว เจ้าเปิดติอุ้ยปุ้ยซ่องใดซ่องอุ้ยปุ้ยบ่ เดี๋ยวข้อยสิไปหา ซ่องอุ้ยปุ้ยบ่ เปิดซ่องใดเปิดซ่องใดบอกแน่ เปิดซ่องมุนอุ้ยปุ้ยบ่คือซ่องใด ข้อยก็ไล่บ่โดนไล่สิบซ่องนี่ล่ะโอเคเดี๋ยวสิเข้าไป มุนอุ้ยปุ้ย ก็ไล่บ่โดนให้มื้อเจ้าเบิ่งหิมะนำซื่อๆนี่ล่ะข้อยเห็นแล้วข้อยก็สะออนเห็นซุปีข้อยก็สะออนซุปี <laughs> เห็นซุปีสะออนซุปีได้ข้อยก็ได้เป็นแต่อยากหัวคือเด็กน้อยนี่ เห็นหิมะมาปีแรก บัดนี้พอสักพักก็นั่งไห้เด้บัดนี้ เป็นหยังจะนั่งไห้ติมันหนาวมันขี้คร้านบ่อยากออกข้างนอก มันรำคาญ เหลือพัน อีหยังเหลือพันชั่วโมงบ่ เออไล่ดูๆไล่ดูๆปั้นเขาปั้นเขาเดียวก็ได้ พันก็อีกบ่โดนดอก พันชั่วโมงก็อีกบ่โดนดอก สันมีคนเข้าไปหลายๆคือจังตอนนั้น คือจังตอนนั้นที่เขาเจ้าจับกลุ่มกันนั่นแหม ยามเฮาขึ้นไลฟ์คนเข้าไปหลายๆคราวเดียวนึงเด้ สี่พันชั่วโมง บ่โดนเด้ สองสามเดือนก็ผ่านละ สี่พันชั่วโมงคันคนเข้าไปเบิ่งหลายว่า เปิดทิ้งไว้ครับอ๋อเปิดทิ้งไว้ เปิดทิ้งไว้ก็แม่นอยู่ล่ะว่าสะสมไปเนาะเปิดทิ้งไว้ ตะกี้คือบ่เฮ็ดไว้แต่ตอนที่ว่าคนอันนั้นหลายๆนั่นน่ะ ที่คนเขาไปเบิ่งหลายๆน่ะมาเฮ็ดตอนมันลาเขาเจ้าแตกกระจายกันหนีไปเบิดล่ะ เดือนที่สามก็บ่โดนเหลือพันกว่าเดือนที่สามก็บ่ถือว่าโดน ตอนนั้นคือบ่เฮ็ดเป็นหยังจังอยากมาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ตอนที่ว่าคนซุ่มนุมกันหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนายเดี๋ยวไปหาอันติดตามแล้วกัน คอมเมนต์ไว้เด้อเดี๋ยวสิไปหาบัดหาเจ้าเฮ็ดช่องสิได้ไปหาขอบคุณหลายเด้อนาย ตอนที่เขากลุ่มกันหลายๆนั่นที่เขาเจ้าแห่ไปซ่องนั่นซ่องนี่นี่ เขาใจอยู่บ้านที่สองน่ะก็ยังบ่เฮ็ดไว้ตั้งแต่ตอนพุ่น บ่ฟ้าวเฮ็ดไว้ตั้งแต่ตอนที่ว่ามีเขาเจ้าอั่นเละโฮไปบ้านนั่นเขาเจ้าโฮไปบ้านนี่จังซี้มันได้ไว ไม่เฮ็ดตอนเขาเจ้าแตกกันละมันเลยอันนี้ ยินดีเด้อนายว่าซั่นมุนอุยปุยบ่า แม่นอันตอนที่เขาเจ้าร่วมตัวกันน่ะเป็นกลุ่มเป็นก้อนน่ะมันได้ไว อันซ่องนั่นไล่ซ่องนี้ไล่เขาเจ้าก็แล่นบึ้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 นไปเห็นบ่ซ่องพ่อใหญ่อันนั้น เราไล่พร้อมกันกับสาวกาฬสินธุ์เราผ่านแล้วเราก็ไล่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 เราไล่แทบทุกมื้อจนว่าซ่องเราสิเป็นแสนละผู้ติดตามน่ะ ได้ห้าหกเจ็ดหมื่นล่ะก็ยังบ่ทันเข้าไปเบิ่งเราอีกจักเที่ยอยู่เดี๋ยวนี้ อันเฮ็ด มุลุยปุ้ยติดตามแล้วเด้อจ้าจ้า คันอยากผ่านไว้มันต้องไปนำกระแสไปเฮ็ดนำกระแสซะก่อนเราต้องไปไปนำกระแสมันได้ผู้ติดตามไว้แล้วก็พอได้กระแสละเฮาคอนเทนต์แนวใดเฮาจั่งค่อยว่ากันไป เบิ่งเด็กน้อยมาเล่นหิมะ อืมเห็นบ่มันพากันมาเล่นล่ะเห็นบ่ กอดหิมะเล่นล่ะเด็กน้อย เด็กน้อยดีใจเด้คันหิมะลงเห็นบ่นั่น พากันมาปั้นหิมะเล่นล่ะงอกงอกงอกเด็กน้อย เห็นบ่ เด็กน้อยแม่ยิง กลุ่มพวกเรานั่น แม่นกลุ่มใดก็สร้างว่าแต่เขาเจ้าเกาะกันเป็นกลุ่มแล้วเขาเจ้าสิมักไปเบิ่งให้กันล่ะมันสิได้ชั่วโมงไวคันเฮาหาชั่วโมงนั่นน่ะ คันผู้ผ่านแล้วก็ได้เหรียญ คันหมู่เข้าไปเบิ่งผ่านแล้วมันก็ได้เหรียญ มันต้องเอาเกาะกระแสเกาะกระแสเฮาไปเอานำกระแสซะก่อนมันจั่งได้ไวเอาเกาะกระแส พอเฮาผ่านแล้วบัดเฮาสิว่าจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันจั่งซี้นะ คันเกาะกระแสน่ะมันผ่านเร็วชั่วโมงมันก็ได้เร็ว บัดนี้อั่นคลิปใดอั่น มันผ่านบ่ผ่านเราไปเบิ่งหลังบ้านมันสิรู้ดอก อันใดติดดำติดแดงอันใดติดแดงเราก็บ่ต้องไปลบ แต่ว่าอย่าไปเปิดสร้างรายได้แค่นั้นเอง มันก็ได้ชั่วโมงชั่วโมงบ่หลุดรถขยะเดะนี่ <laughs> รถขยะเดะนี่เห็นบ่นี่ ฝนตกปานใดอั่นหิมะตกปานใดก็บ่ได้อยู่ซื่อเดะ แต่ว่าดีอยู่คนบ่ได้ยก เขาเจ้ามีเครื่องยก คนก็ยืนกดซื่อๆรถขยะ โดนด่ามา ตอนนี้ว่าซั่น ผู้ใดด่าผู้ใดด่า ข้อยบ่เข้าไปอันนั่นโดนแล้วข้อยบ่รู้จักอันใดเป็นอันใดข้อยเลยบ่ค่อยรู้เรื่อง ผมอายแทนเลยกลับไปหาทำไมว่าซั่น บ่แม่นบ่แม่นกลับไปหาเขาหมายถึงว่าเราไปเล่นกระแสกระแสแนวอื่นนั่นนะ กระแสแนวอื่นแหม บ่แม่นว่าเราไปเล่นกระแสนำเขาเราก็ไปเล่นกระแสทางอื่น สมมุติว่ามีกระแสอิหยังมาเราก็จับมาเว้าจับมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้นะ ยอดวิวคนก็เข้ามาเบิ่งไวเราก็ได้ชั่วโมงนำจั่งซี้นะ อ้าว <laughs> คุณจันทร์คุณจันทร์เจ้ามาเบิ่งหิมะหิมะตกมื้อนี้ ไม่น่าไป แม่นอยู่บ่น่าไปก็บ่บ่ได้หมายถึงอันนั้นอันนั้นมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปหมายถึงว่ากระแสนะเราไปเล่นกระแสแนวอื่น เราอย่าไปกะเล่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นว่าที่กระแสที่พวกเราเคยไปแล้วมันผ่านมาแล้วอันนั้นผ่านแล้วก็คือผ่านเลยก็ช่างหัวมัน หมายถึงว่าอันกระแสแนวอื่นจั่งซี้นะอันใดมันเป็นกระแสจั่งซี้นะเราเอามาเฮ็ดคลิปเอามาเว้าจั่งซี้นะ พี่เจนคุณเจนจะเบิ่งเด้อหิมะน่ะ <laughs> หิมะตกคุณเจนจะมาหิมะท่านท่านหิมะบ่นี่เอาบ่นี่ เอาน้ำแดงเอาน้ำแดงกับนมข้นหวานมาเด้อ มุนอุ้ยปุ้ยข่อยหมายถึงว่าอันกระแสน่ะนะช่วงนี้มันมีกระแสอีหยังสินะเจ้าเฮ็ดคลิปกระแสจั่งซี้นะ มันสิได้ผู้ติดเอ่อมันสิได้ชั่วโมงเร็วคนสิเข้ามาเบิ่งหลาย แต่ว่าก็ไล่ถิ้มไว้นำก็ดีคันเราบ่เดือดบ่ร้อนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็บ่เป็นหยังดอก ชั่วโมงเดียวมันก็ได้พันหนึ่งมันก็บ่โดนดอกร้องเพลงก็ได้ ขึ้นร้องเพลงไปเลยให้คนมาซอยร้องเพลงแล้วก็ให้หมู่เขาเจ้ามาขึ้นตีมญาตินั่นร้องเพลงไปเลยได้ไว แต่ว่าคลิปนั้นพอเราอั่นเรานั่นแล้วมันสร้างรายได้บ่ได้เราก็ปิดไว้เป็นส่วนตัวเราก็บ่ต้องปิดบ่ต้องลบออกมันก็ได้ชั่วโมงคือเก่า คันอยากผ่านไวก็ขึ้นร้องเพลงร้องโลดเพลงหยังก็นำเอานำเอาโลด เห็นบ่ทางยุโรปเขาเจ้าขึ้นแล้วเขาเจ้าร้องเพลง คันพวกเขาเจ้าหาชั่วโมง <laughs> เด็กน้อยมันยกมือให้ <laughs> เด็กน้อยสองคนมันเล่นอยู่มันยกมือใส่ แม่นตอนนี้ก็บ่ใช้แต่ก่อนล่ะแต่ว่าพูดถึงว่าเราก็ไปกระแสแนวอื่นล่ะเนาะกระแสเยอะแยะบ่แม่นมีแต่แนวเดียวบ่มีแต่กระแสอันเดียว กระแสมันก็มีหลายกระแสมันมีเยอะแยะกระแส บ่จำเป็นต้องสิไปเอาแต่นำกระแสผู้เดียว กระแสมาสวดสวดอยู่บ่เห็นบ่ ผิดกฎแล้ว พี่กสินร้องเพลง <laughs> ผิดอยู่อันร้องเพลงมันมันมันก็บ่ผิดดอกคันเราบ่ทันผ่านเราร้องเอาชั่วโมงพี่เห็นเขาร้องอยู่เดะล่ะ พี่ก็เห็นเขาเจ้าร้องอยู่เดะล่ะแต่ว่าเรามันสร้างรายได้บ่ได้ซื่อๆร้องเอาชั่วโมง อันเรื่องผิดน่ะมันผิดอยู่ผิดกฎอยู่แต่ว่า พี่ก็บ่รู้คือกันล่ะเนาะมันก็โดนเติบแล้วเนาะพี่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่แน่ใจ ว่า <laughs> เจ้าหัวลอยหยังคุณจันทร์ <laughs> เจ้าเห็นข่อยฮ้ายติมื้อนั้น มื้อนั้นเจ้าเห็นข่อยฮ้ายติเจ้าเห็นข่อยเป็นอันผีเสื้อสมุทรแม่นบ่ ส่วนตัวหรือลบก็ผิด เอ้าบ่แม่นบ่ เขาบ่ให้ร้องแล้วบ่เดี๋ยวนี้ พี่ก็บ่รู้คือกันเด้อบัดนี้พี่บ่ได้เข้าไปโดนแต่กี้เห็นเขาร้องกันอยู่แหม โอ้ผิดกฎติ เขาเปลี่ยนใหม่เนาะ เขาถอดรายได้ย้อนหลัง โอ้ แม่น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  ถอดรายได้ย้อนหลังติ อาจสิแม่นเด้อ เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาก็บ่ได้เข้าไปอันนั้นโดนล่ะ สู้ไปอีกบ่โดนดอก อันจักชั่วโมงพันชั่วโมงก็บ่โดนดอก อ๋อเขาถอดรายได้ย้อนหลัง เอาเอาไปขึ้นไล่เดี๋ยวพี่สิไป นั่นล่ะตอนเฮ็ดง่ายๆบ่พากันเฮ็ดเอา เฮ็ดถิ่มไว้บัดให้ฮอดยามนั้นมันผ่านแล้วบัดเฮาก็ค่อยลงคลิปลงหยังไป ช่วงนั้นมันง่ายอยู่เด้ ช่วงที่เฮาอันเฮาเฮ็ดกันวื่นๆน่ะ ไปโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนอนหลับฝันดี คุณจันขอบคุณหลาย ๆ เด้อ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายมื้อนี้บ่ด่าไผเด้มื้อนี้บ่ได้กินห้างเผิงห้างแตนเด้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่แม่นหมีกินเผิงเด้มื้อนี้บ่ได้ฮ้ายบ่ได้จ่มให้ผู้ใด <laughs> มื้อนั้นข้อยอยากอายย้อนหลังแม่คุณจันทร์ข้อยฮ้ายเขาแล้วข้อยอยากอายย้อนหลังแม่มื้อนั้นแม่ข้อยคิดหยังวะ <laughs> มึงจังหนึ่งก็เป็นแต่อยากหัวจังซี่ล่ะ คนใบทองน่ะเว้าเว้าถูกหูก็ถูกเด้อเว้าบ่ถูกหูนี่โอ้ยศูนย์ขึ้นปิดๆเด้อเด้คือจั่งกินเผิงกินมิ่มนี่เด้ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณหลายๆ <laughs>